สวัสดีเจ้า ช่องอยู่กับสวนนะเจ้า วันนี้เราจะพามาดูกิ่งตอนลำไยพันธุ์อีดอนะเจ้า อันนี้เป็นกิ่งตอนที่เราเอาลงถุงดำไปตะวานะเจ้า ส่วนอันนี้เป็นกิ่งตอนลำไยที่เรากำลังตัดมาวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงเอากิ่งตอนลำไยลงถุงดำกันนะเจ้า การปลูกลำไยเราบ่จำเป็นจะต้องลงถุงดำทุกครั้งนะเจ้า เราตัดมาและก็ปลูกเลยก็ได้ถ้าเป็นหน้าฝนนะเจ้า ช่วงนี้เป็นเดือนสิงหากันยานี้เราสามารถจะตัดจากต้นแล้วก็เอามาปลูกได้เลยนะเจ้า อันต้นนี้นี่เป็นต้นที่ซ่อม เพราะว่าต้นนี้นี่มันใกล้ร่องน้ำนะเจ้าใกล้ร่องน้ำมันได้รับน้ำเยอะเกินมันก็เลยตายนะเจ้า ลำไยแปลงนี้อายุได้ประมาณ แปดถึงเก้า เดือนแล้วนะเจ้า ระหว่างแปลงเราปลูกผักกาด ผักกาดกวางตุ้ง อันนี้ผักชี แปลงนี้ก็เป็นผักขี้หูด ข้างๆจะเป็นผักชี กำลังเริ่มออกนะเจ้า ข้อควรระวังแหมอย่างก็คือ เวลาเราปลูกลำไยเราต้องระวังเรื่องปลวกโตยนะเจ้า ปลวกกินราก เพราะว่าตอนเราตอนกิ่งเราใช้ขุยมะพร้าว เวลาเราเอาลำไยลงดิน ปลวกมันจะมากินขุยมะพร้าว และกินรากของลำไยไปโตยนะเจ้า บ่ได้ลืมกดติดตามช่องอยู่กับสวน เราจะทำการเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงไปโตยกันเน้อเจ้า